เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา กระผมนายสุพยัน ปลูแว ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ขอเรียนเชิญท่านรับชมวิดีทัศน์ได้เลยครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้อากาศดีแจ่มใส เหมาะกับการพบกลุ่มของเราในสัปดาห์ที่สองเนาะ สัปดาห์ที่ผ่านมา พอยังจำได้ไหมว่าเรามีการพบกลุ่มเรื่องอะไรเอ่ย ซึ่งเป็นสัปดาห์แรก เรื่องอะไรครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตร กศน. ครับ
เก่งมาก ผมให้เพื่อนหน่อยครับ ครับ เกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรของ กศน. ขอขอบคุณครับ ปรบมือให้กับตัวเองครับ โอเค เสร็จแล้วขอให้นักศึกษาทุกท่านลุกครับ ลุก แล้วก็ร้องเพลงพร้อมกับท่าทาง ลูกช้างทำไมมันตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมมันตัวเล็ก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็ปวดหัว คิดแล้วก็คิดไม่ออก Anak kadang kena nyo besar, anak ayah kena nyo halus. Mikir lah mikir lah, tak tubik kena besar sakit pala. ลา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  ลาลา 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 อ้าว ปรบมือให้กับตัวเอง มันเกิดความไม่พอเพียงเกิดขึ้นให้กับครอบครัวเรานั่นเองครับ วันนี้ก็คือครูก็คือจะมีการพบกลุ่มเป็นสัปดาห์ที่สองเกี่ยวกับความพอเพียงนั่นเองนะครับ คือเป็นสาระของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนหนึ่งในกิจระดับ ม.ต้น ซึ่งจะมีสาระสำคัญดังนี้ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิดหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตตามทาง เสร็จแล้ว เราก็จะมีวัตถุประสงค์ ดังนี้คือหนึ่ง บอกแนวคิดนะ แนวคิด หลักการ ความหมายของความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ เตรียมตัวพร้อม มีปากกาทุกคนไหมเอ่ย มีแล้ว เดี๋ยวครูจะแจกข้อสอบ pre-test หรือว่าก่อนเรียนนั่นเอง โดยครูจะเน้นว่านักศึกษาทุกท่านจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตในนักศึกษาทุกท่านตั้งใจ แล้วก็จับใจความไว้ว่าในคลิปสองคลิปนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไร ขอรับชมได้เลยครับ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ
การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน
จะมีความ
พอประมาณ
พอประมาณ โอ เก่งมากครับนักศึกษา สอง เราจะมีกิจกรรมถัดไป มันคือ Magic Box นะ Magic Box เพราะฉะนั้นใน Magic Box จะมีฉลาก ซึ่งจะมีหมายเลข 1 ถึง 3
มาตรการธรรมาภิบาลในการบริหารงานภาครัฐครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับครูปฏิเกตครับ ความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหนึ่ง เขาสามารถจะขจัดความ
ยากจน
ยากจน ความเสื่อม คนตรงนี้ครูเชื่อว่าเนาะ พวกเราเป็นวัยรุ่น เพราะฉะนั้นขอให้เลือกใช้ Facebook หรือว่าเขาเรียกว่ามัลติมีเดียให้พอควร ใช้ให้เป็น ใช้ให้คุ้ม และก็ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มเด็กเลี้ยงวัวครับ ครับ หลังจากนี้เดี๋ยวครู ในเมื่อเรามีการเรียนรู้มาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นครูจะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่ง คือการทดสอบหลังเรียน หลังเรียนครับ ยิ่งว่าสัปดาห์ถัดไปหรือสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์หน้านี้ นักศึกษาทุกท่านก็ยังคงจะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่น่ารักของครูเสมอ และครูขอให้นักศึกษารักษาสุขภาพด้วย รวมทั้งครูเองนะ รักษาสุขภาพเพื่อที่จะมาพบกลุ่มกับเราต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์